สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 กับรายการขอเล่นหน่อยครับวันนี้พี่ก๊อฟพี่อันนะครับก็จะมีของเล่นมาอวดนะ อันนี้ตกลงตัดสินใจซื้อกันทั้งสองคนเลยนะเพราะชอบชินจัง
ของค่ายไหน52ทอยค่ะ ไปเห็นดีไซน์มันจริงก็คือคอลเลคชันนี้มี4แบบมี4จุ่มใน1บล็อกนะคะแล้วก็ลุ้น secret 1
มี secret ด้วยนะ
ระดับนี้แล้วมี secret ด้วย
secret ตัวสีม่วงมา
ไม่รู้ไม่ใช่สีม่วงไม่ใช่ secret ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาเป็นคอลเลคชันชินจังที่ผสมกับปลาแบบต่างๆเนาะที่เห็นน่ารักอ่ะแต่มันมีลูกเล่นไงที่จับมาคืออย่าดูลูกเล่นมันนะถ้ามันชาร์จ
มันมี USB ชาร์จได้ด้วย
ใช่
มันเหมือนเป็นปลาดุกดิกดุกดิกใช่ไหม
ใช่มันดุกดิกหางมันดุกดิกดุกดิกแล้วแบบว่าไม่รู้เลยอ่ะพอยกแล้วจับแล้วเขย่าแล้วก็เหมือนกันทุกอันเลยว่าเฮ้ย
อันนี้กะว่าถ้าเกิดน่ารักน่ารักเอาให้ลูกชายสองตัวข้างล่างนะ
ลูกหมานะคะ เพราะมันแบบว่ามันตลกดีอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาเล่นกันแป๊บๆเราก็ไม่มีเวลาจะเข้าไปแวะแล้ววันนั้นก็ไปกับพี่ก๊อฟเลยแบบเฮ้ยพี่
ฝั่ง52ทอยก็มีของเล่นนะเพราะจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่า52ทอยก็คือเน้นของเล่นแหละ แต่ว่า Pop Mart เนี่ยจะมีทั้งของเล่นของประดับ ถูกไหม
มีหลากหลายมีหลากหลาย52ทอยเขาก็มีแหละไม่ใช่ไม่มีเขาก็มีเหมือนกันเราไม่ค่อยได้แวะไปเล่นกับเขาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเฮ้ยลุ้นสีอะไรสีอะไรถามอยากได้สีอะไรอ่ะไม่รู้
ก็อยากได้ตัวหน้ากล่องสีม่วง
สีม่วงเหรอ สีม่วงสีม่วงสีม่วง
น่าสีม่วงจริงๆด้วย
จริงเหรอตาดีอ่ะเธอฉันไม่เห็นเลยแอบดูอีกแล้วปั๊ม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 เอ้ยสีม่วง
สีม่วงด้วย
ฉันเก่งอ่ะ ฉันจับได้ฉันอวยตัวเอง
นี่
มันเป็นสายพันธุ์ปลาแต่พี่อันไม่ได้
โอ้
เป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นแจ็คต่างหากมันไม่ได้เป็น USB ไม่เป็น USB Type C Type A นะเป็นแจ็คไปเลย
มันเป็นน้องหน้ากล่อง
แกะ
มันเป็นน้องปลา มันเป็นปลาพันชิ้นต่างๆนะคะจริงๆแล้วในชินจังอ่ะ
ไม่รู้ว่าพันอะไร พันไปเรื่อย
ไม่ใช่เป็นพันปลาเราไม่ถนัดด้านนี้เราก็จะไม่รู้แต่ว่าหางมันดุกดิกนี่อันนี้ให้ดูก่อน ดูหน้าจี้ ดูน่ารักขนผ้านิ่มๆมากเลยนิ่มมากค่ะน้องเขาบอกว่าเปิดใต้พุงไม่เป็นขุยนี่มีอย่างนี้ด้วยเปิดใต้พุง มันจะมีตัวให้ชาร์จอยู่นะคะนี่พี่ก๊อฟเห็นไหม
เป็นแจ็ค
เป็นแจ็คนะคะ
อันนี้ให้คุณผู้ชมดู
ก่อน
อันนี้เป็นแจ็คนะครับเป็นช่องนะครับช่องชาร์จ นะครับ นี่
มีอยู่หรือเปล่าไม่น่าจะมีใช่ไหม มันจะมี
แล้วก็
แบตอยู่สักหน่อยไหม
เดี๋ยวเราลองดู
เกลี้ยง
เปิดยังไงก็เปิดแล้วนี่
ไปยังคือมันจะดุกดิกดุกดิก มันจะว่ายเป็นปลาได้ที่อันเห็นน่ะมันไม่ว่ายแล้วลูก นี่ไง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 
นี่ไง
เอาตะแคงข้างจะลูกกระดึกกระดึกกระดึกไปแรงอาจจะหมดนิดนึงนะคะเพราะว่าแบตมันน้อย
นี่ น่ารักดี
น่ารักปะ จะสีนะ เข้าใจยัง มันน่ารักอ่ะแบตอาจจะหมดเดี๋ยวต้องไปเพิ่มแบตหน่อย หมดจะหมดแรงแล้วค่ะปลาจะหมดแรงแล้วอะไรนะเกยตื้นจะหมดแรงแล้วชินจัง
ก็โอเคนะ
นี่น่ารัก
น่ารัก
กล่องเท่าไหร่450ค่ะไม่แพง52ทอยเป็นค่ายที่ไม่แพงนะคะของเขา น่ารัก น่ารักไหม
นี่หาง
เห็นเลยคืออยากได้ชอบอ่ะคือแบบพี่ก๊อฟไปจุ่มหน่อยดูน่ารักดี เอาไปเล่นให้เด็กๆได้ ให้น้องๆได้
ช้างน้อยช้างน้อย
ไม่ใช่
นี่ก็มีหงอน
มันเป็นเหมือนดวงไฟเอาไว้ล่อถ้าจะไม่มีปลาพันธุ์นี้เอาไว้แบบล่อสัตว์เข้ามาถ้าจะไม่ผิดนะคะมันเป็นปลาทะเลน้ำลึกนะแต่อันจำชื่อพันธุ์ไม่ได้เหมือนจะไว้ล่อเขาเข้ามาแล้วก็มัม
มัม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  มะโกะมัมมัมไม่ใช่แล้ว เอาล่ะ
สนุกใหญ่
ก็ ต้องบอกว่า คุ้มไหมราคา
คุ้มนะ450ตัวใหญ่ด้วยแล้วก็เล่นได้ด้วยอ่ะให้เด็กๆเล่นได้ด้วยอ่ะ
นะครับแล้วก็มีสายชาร์จให้
สายชาร์จไม่ต้องเปลืองถ่านอันนี้ชอบเห็นแล้วชอบเลย
แล้วก็จะมี ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
นะครับวัสดุก็โอเค
ผ้าเพื่อดีค่ะ
ใครกำลังมองหานะครับก็ไปสุ่มแบบพี่อันเนี่ยราคา450ก็ถือว่าผ่านนะราคาได้นะครับคุณสมบัติดีนะครับใช้งานง่ายนะครับก็ฝากกันไว้กับตัวชินจังนะเวอร์ชั่นอะไรนะ
น้องปลา
น้องปลานะครับอยู่ที่52ทอยนะครับเผื่อเดินผ่านไปแล้วสนใจก็ลองไปสุ่มกันดูนะครับเอาละครับถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วด้วยนะครับสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมกด Super Thanks นะครับเพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องของเราสองคนต่อไปนะครับและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือฝากกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับขอเล่นหน่อยครับ